ก็สรุปหลังเกมครับเป็นทีมชาติไทยของเราครับสามารถเอาชนะเกาหลีไปได้นะครับ3-1 เซตนะครับ25-20 25-23นะครับ17-25และ31-29นะครับเกมวันนี้ทั้ง2ทีมก็ส่งชุดใหญ่นะครับเท่าที่จะใหญ่ได้เลยครับของทั้ง2ทีมลงมาเล่นนะครับก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ในเซตที่1เซตที่2ในทีมชาติไทยของเราเนี่ยดูดีกว่าเกาหลีมาตลอดเลยในมุมมองอุ๊กนะอาจจะมีจังหวะเสมอบ้างอะไรแบบนี้อาจจะมีจังหวะที่ทำให้บีบหัวใจบ้างอะไรแบบนี้โอ๊คมองว่ามันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราได้รับบททดสอบได้รับการท้าทายที่ดีนะครับจากทางฝั่งของเกาหลีเขาก็ทำเต็มที่เราก็เต็มที่เกมวันนี้เนี่ยก็เซตที่3เนี่ยโอ๊คมองว่าถึงแม้ว่าเราจะพ่ายแพ้แต่ว่าเราได้ประโยชน์ไปเต็มๆเลยนะครับเพราะว่าบรรดาเด็กๆน้องๆดาวรุ่งของเราเนี่ยได้รับโอกาสลงเล่น โดยรวมแล้วครับก็ต้องบอกว่านักกีฬาของไทยเราก็ยังคงทำตามมาตรฐานได้ดีมากๆนะครับเราไปดูถึงคะแนนกันเลยดีกว่าครับว่าแต่ละคนเนี่ยทำกันไปกี่แต้มกันบ้างนะครับเฉพาะนักกีฬาไทยก็แล้วกันเนาะทางฝั่งเราครับวันนี้ครับกัปตันโมเมครับธนชาสุขสดของเราวันนี้ครับสมกับเป็นกัปตันแล้วก็สมกับที่เล่นที่เกาหลีครับเพื่อนๆรู้เหลี่ยมเกาหลีทุกอย่างเลยครับวันนี้ครับโมเม23แต้มครับเป็น top score ครับเพื่อนๆ โอ้โหวันนี้โมเมเนี่ยขึ้นตีเป็นลงนะ ขึ้นตีเป็นลงจริงๆนะครับก็ต้องบอกว่าสมแล้วครับสมแล้วครับที่เป็นกัปตันทีมแล้วก็เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับของโมเมณัชชาสุขสดวันนี้23แต้มแล้วก็ต้องบอกกันตรงๆว่าตัวโมเมเองพัฒนาขึ้นมาได้ดีมากๆจากฤดูกาลที่แล้วนะครับมาฤดูกาลนี้เนี่ยโอ้โหผิวไหวจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นสโมสรหรือการเล่นทีมชาติ23แต้มอันเนี้ย การันตีว่าแข็งแกร่งแล้วก็เล่นได้ดีจริงๆนะครับส่วนรองลงมาครับเป็นน้องเฟิร์นมริศลาศรีทาเลิศนะครับน้องเฟิร์นเนี่ย10แต้มยังเป็นคนที่ต้องบอกว่า เป็นเด็กที่มีอนาคตมากๆของทีมชาติไทยของเรานะครับน้องเฟิร์นเองก็เป็นคนที่ไปเล่นมาหมดแล้วแหละ นะครับเวียดนามก็ไปเล่นมาแล้วอะไรแบบนี้ถือว่าด้วยอายุเท่านี้ถือว่าประสบการณ์เยอะมากๆนะครับแล้วก็ดูฟ้าครับ10แต้มครับการที่ยูฟ่าเองไปเล่น ในต่างแดนเนี่ยทำให้ตัวยูฟ่าเก่งขึ้นเยอะเลยนะครับแล้ววันนี้10แต้มของยูฟ่าเนี่ยก็เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมกติกาครับพี่ดาวันนี้เล่นแบบว่าทุ่มสุดตัวครับเพื่อนๆ เล่นแบบเรียกว่าทุ่มเทจริงๆวันนี้8แต้มนะครับแต่แอบเห็นพี่ดาวเหมือนจะมีอาการบาดเจ็บแต่ว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยเท่าที่โอคาดการเองนะ น่าจะเป็นตะคริวถ้าตะคริวก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับส่วนนาทยาบำรุงสุขครับวันนี้หนูเตยของเราเนี่ย6แต้มก็ถือว่าโอเคเท่ากับหนูแนนนะครับในเรื่องของจังหวะวิธีการเล่นอะไรแบบนี้อาจจะต้องมีการเพิ่มเติมกันหน่อยอย่างที่บอกครับว่าในเรื่องของการเล่นบอลเร็วเนี่ยมันค่อนข้างที่ต้องใช้จังหวะที่ ลงล็อกลงตัวกันพอสมควรนะครับแล้วก็ระยะเวลาการรวมทีมกันก็อาจจะไม่ได้เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ๊คมองว่า เรื่องของบอลเร็วเดี๋ยวเราไปเพิ่มเติมมาได้แต่ถือว่าแบบนี้ ก็ด้วยความเก๋าแหละครับทำให้เอาตัวรอดไปได้แบบว่าก็สบายๆนะครับไม่ใช่เกมที่หนักหนาสาหัสอะไรนะครับส่วนน้องโบกัญญารัตน์ครับวันนี้มี3แต้มมีโอกาสได้ลงเล่นในเซตที่3ก็ถือว่าโอเคนะ3แต้มในการลงเล่น1เซตสำหรับ middle block นะครับน้องบีมกาญจนามี2แต้มนะ แล้วก็ประพัชยาพลคำครับน้องออมซับมี2แต้มน้องแคปหมูมี2แต้มน้องเนยกนกพร2แต้มนะครับนันนภัทร1แต้มแล้วก็ณัฐฐาริกาน้อง เปียโนวันนี้1แต้มนะครับโดยรวมแล้วทีมชาติไทยของเราวันนี้ก็ถือว่าเราก็ทำได้ตามเป้าหมายเลยครับในการเก็บชัยชนะ ในการเจอกับทีมชาติเกาหลีทั้ง2แมตช์เลยเราก็สามารถเก็บชัยชนะไปได้มันก็เป็นเกมที่ต้องบอกว่าไม่ง่ายเลยครับเพื่อนๆเนาะแต่มันก็ถามว่าเป็นเกมที่มันตึงขนาดนั้นไหมเนี่ยในมุมมองของโอ๊กเนี่ยก็เป็นเกมที่ ไม่ได้ตึงขนาดนั้นนะครับเป็นเกมที่เราเอาอยู่แล้วก็สิ่งที่เราเห็นก็คือศักยภาพของนักกีฬาไทยเนี่ย บรรดาผู้เล่นตัวหลักเนี่ยก็เรียกว่าแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับส่วนบรรดาเด็กๆเนี่ยครับโอ้โหก็ต้องบอกว่าผลงานทำกันได้ดีจริงๆพัฒนาขึ้นมาได้ดีจริงๆนะครับก็โอ๊กมองว่าการที่รุ่นน้องเนี่ยได้มาซ้อมกับรุ่นพี่บ่อยๆนะครับมันก็จะเป็นการซึมซับ นะครับในเรื่องของ ทักษะวิธีการเล่นนะครับคอยชี้แนะอะไรกันแบบนี้นะครับในอนาคตครับเราก็จะเห็นเจเนอเรชันนี้แหละครับที่จะขึ้นมา เป็นตัวเสริมนะครับสำหรับเด็กๆนะไม่ว่าจะเป็นน้องเฟิร์นน้องเนยเองและอีกหลายๆคนนะครับที่ยังอยู่ในช่วงของการพัฒนาฝีมือแล้วต้องบอกเลยว่าแต่ละคนเนี่ยก้าวกระโดดขึ้นมามากๆนะครับก็ถือว่าเป็นเกมการแข่งขันที่ดีมากๆเลยแหละครับเพื่อนๆในการแข่งขันรายการนี้นะครับกระชับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเกาหลีนะครับเป็นทีมชาติไทยของเราเก็บชัยชนะไปได้ สิ่งที่เราได้นะครับจากทัวร์นาเมนต์นี้นะครับอย่างที่บอกครับน้องๆได้ประสบการณ์นะครับแล้วก็เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ของเกาหลีด้วยและสิ่งสำคัญเลยก็คือ นักกีฬาไทยของเรานะครับได้โชว์ผลงานให้กับเกาหลีเขาเห็นโดยตรงเลยเลยครับในอนาคตต่อไปเนี่ยโอ๊กมองว่าการที่นักกีฬาไทยจะไปเล่นลีกเกาหลีเพิ่มขึ้นอีกนะมีเยอะแยะมากมายแน่นอนนะครับเพราะโอ๊กรู้สึกว่านักกีฬาไทยหลายคนเนี่ยฟอร์มก็เข้าตาของทางฝั่งของเกาหลีเขาเยอะนะครับ ฟอร์มเข้าตาเยอะมากนะครับทางที่ต้องบอกว่าเป็นในส่วนของแฟนวอลเลย์บอลนะแฟนวอลเลย์บอลเนี่ยเขาก็มองว่านักกีฬาของไทยเนี่ยฟอร์มเข้าตาพวกเขาเนี่ยหลายคนมากๆนะครับอย่างโมเมอะไรแบบนี้คือเขารู้ฝีไม้ลายมืออยู่แล้วแต่อย่างบางคนนี่ก็อาจจะยังไม่ค่อยเห็นฟอร์มอย่างใบเตย อะไรแบบนี้เขาก็ได้เห็นนะเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยฟอร์มโอเคฟอร์มยอดเยี่ยมอะไรตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับเพื่อนๆเอ้าก็สรุปประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับหลังเกมนะครับในการพูดคุยกันของเกมวันนี้ที่ไทยชนะเกาหลีไป 3-1 นะครับทีนี้ครับเราไปดูคอมเมนต์ของแฟนเกาหลีกันสักนิดนึงครับว่าพวกเขาคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับไปกันที่คอมเมนต์แรกเลยนะครับเขาบอกว่าสุดท้ายเนี่ยพวกเราก็แพ้กับทีมชาติไทยและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาก็บอกว่าวันนี้เนี่ยธนัชชาเนี่ยฟอร์มดีจริงๆแล้วก็คอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาก็บอกประมาณว่า ของไทยเนี่ยต้องยอมรับว่าคลาสของพวกเขาเนี่ยดีจริงๆนะพวกเขาเนี่ยเล่นได้ดีมากๆคลาสของพวกเขาเนี่ยยอดเยี่ยมอ่ะ feeling ประมาณนี้นะครับ Oaker ก็สรุปมาให้เนาะ แล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ที่แพ้ทีมชาติไทยประมาณนี้นะครับแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาก็พูดประมาณว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่สนุกนะประมาณนี้นะครับคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาก็ บอกประมาณว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยแข็งแกร่งมากๆแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเกมนี้เรามีข้อผิดพลาดกันเยอะ แล้วก็คอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกประมาณว่า ทุกคนเนี่ยก็ทำผลงานได้อย่างดีเดี๋ยวก็เก็บทุกสิ่งทุกอย่างมาแก้ไขแล้วกันนะประมาณนี้นะฮะแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าการรับบอลเนี่ยเป็นรองทีมชาติไทยการรับบอลเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากประมาณนี้นะแล้วคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าธนัชชาเนี่ยแข็งแกร่งจริงๆคอมเมนต์ต่อไปครับเขาก็พูดประมาณว่าธนัชชาแข็งแกร่งมากๆอะไรประมาณนี้นะฮะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันคิดว่าพวกเราเนี่ยต้องกลับมาทบทวนอย่างจริงจังแล้วfeeling ก็ประมาณนี้นะคอมเมนต์ต่อไปครับ เขาบอกว่านักกีฬาของไทยเนี่ยโอ้โหแต่ละคนเนี่ยมันของแท้จริงๆเลยนะเล่นกันได้ดีมากๆพวกเขายังมีตัวจริงที่เตรียมมาเล่นในทีมชาติอีกประมาณนี้นะว่าพวกเขาแข็งแกร่งมากๆเลยอ่ะเหมือนประมาณว่าชุดที่เล่นอยู่เนี่ยยังมีชุดใหญ่ของไทยใหญ่กว่านั้นอีกนะเขาบอกว่าทีมชาติไทยน่ากลัวมากๆแล้วก็คอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาก็บอกประมาณว่าทีมชาติไทยเนี่ยพวกเขาอันดับโลกดีกว่าเรานะพวกเขาเนี่ยสุดยอดจริงๆแล้วก็คอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาก็บอกประมาณว่าการจัดการวิธีการเล่นเนี่ยทีมชาติไทยทำได้ดีกว่าเราเยอะแยะมากๆแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาก็บอกประมาณว่าทีมชาติไทยแข็งแกร่งประมาณนี้คอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าธนัชชาเนี่ยเขาแข็งแกร่งจริงๆนะฉันไม่รู้ว่าจะอะไรมาหยุดเขาประมาณนี้นะครับและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ครับของแฟนๆเกาหลีที่โอ๊คนำมาฝากเพื่อนๆครับซึ่งต้องบอกว่ามันอาจจะยังไม่เยอะเพราะว่าจบเกมปุ๊บเนี่ยโอ๊คก็ไปหามาให้เพื่อนๆเลยนะครับก็ต้องบอกว่าเขา สู่ฮกครับยอมรับครับว่าโมเมธนัชชาของเราเนี่ยแข็งแกร่งจริงนะครับเล่นดีจริงครับโอ้ไม่ดียังไงฮะกดไป23แต้มครับแล้วก็เห็นได้ชัดเลยครับว่าทางฝั่งของเกาหลีเนี่ยเอาโมเมไม่อยู่นะคือขึ้นตีทีไรเนี่ยเป็นแต้มตลอดเลยนะครับเพื่อนๆก็ต้องยอมรับว่าตัวโมเมเองนะครับ คือดุดันจริงๆคือไปเล่นลีกเกาหลีเนี่ยแล้วกลับมาเนี่ยโอ้โหแข็งแกร่งจริงๆนะครับผลงานยอดเยี่ยมมากๆครับสำหรับโมเมณัชชาสุขสดนะครับคนอื่นๆก็ผลงานยอดเยี่ยมแล้วเขาก็มองว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ย นี่ยังไม่ใช่ชุดเต็มของไทยนะโอ้โหยังมีตัวที่เล่นกันเก่งเล่นกันดีขนาดนี้นะชุดเต็มมาอีกเนี่ย โอ้โหน่าจะเอาเรื่อง <laughs> นะครับอ้าววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับประมาณนี้นะเมื่อเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกับพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ